สวัสดีครับ ก็มาพบกับมุมมองทางเทคนิคนะครับสำหรับภาพ Set Index มันก็คงยังไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็ มันก็ยังภาพใหญ่เนี่ยก็ยังเป็น sideway แหละนะครับ คือกรอบใหญ่เนี่ยก็จะมีแนวรับเนี่ยแถวประมาณ หนึ่งสามหกสี่ หนึ่งสามหกห้า นะครับ แล้วก็แนวต้านด้านบนเนี่ยก็แถวประมาณช่วง หนึ่งสามแปดสี่ ส่วนถ้าเป็นกรอบย่อยเนี่ยนะครับ คือในกรอบ sideway ที่เป็นผมแรงเงาสีฟ้าไว้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นกรอบของ sideway down นะครับ ก็จะมีกรอบล่างเนี่ยอันนี้ที่เดียวกันก็คือ หนึ่งสามหกสี่ ส่วนกรอบบนเนี่ยก็แถวประมาณช่วง อ่า หนึ่งสามเจ็ดสาม นะครับ ก็ ภาพดัชนีช่วงนี้ผมว่ามันอาจจะดูอะไรมากไม่ได้หรอกนะครับ มันก็เป็น sideway นะครับ ก็คงต้องโฟกัสกับหุ้นรายตัวนะครับ เดี๋ยววันนี้ก่อนจะไปตัวของ future นะครับ ผม อาจจะเอา หุ้นตัว ต่างประเทศมาให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็อยากจะมาลิงก์กับตัวของ ดี อาร์ นิดนึงนะครับ ผมว่าตอนนี้นะครับตัว ตัว ดี อาร์ เนี่ยนะครับที่ดูน่าเก็งกำไรเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวของ บาบา แปดสิบ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกราฟ บาบา แปดสิบ ก่อน โอเคนะครับ กราฟของตัว บาบา แปดสิบ เนี่ยนะครับ เพิ่งจะเบรกตัวเส้น สองร้อย วันขึ้นมานะครับ คือถ้าเกิดเราไปดูดัชนีตัวของอ่าฮั่งเส็งเนี่ยนะครับ ตัวฮั่งเส็งเนี่ยเบรกเส้น สองร้อย วันเนี่ยขึ้นไปค่อนข้างไกลละนะครับ ดัชนีฮั่งเส็งเนี่ยค่อนข้างจะ outperform ตัวของหุ้นไทยได้ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่เวลาดัชนีมันเบรกมันมาแรงๆอย่างเงี้ยนะครับ คือเราก็ไม่รู้หรอกว่า มันจะมีแบบ pullback สั้นๆตอนไหนบ้างนะครับ แต่การเก็งกำไรที่มันได้เปรียบเนี่ยก็คือหาหุ้นที่มัน laggard แล้วมันเพิ่งจะ break out ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ซึ่งผมมองว่าตัวของ อ่าบาบา แปดสิบ เนี่ยก็ถือว่าเบรกผ่านเส้น สองร้อย วันเนี่ยขึ้นมายังไม่ไกลนะครับ ก็อาจจะเป็นทางเลือกนะครับสำหรับคนที่จะลงทุนใน ดี อาร์ เนี่ยนะครับ ตัวบาบา แปดสิบ ก็ถือว่าเป็นกราฟที่น่าสนใจนะครับ เรากลับมาที่ตลาดหุ้นไทยกันต่อนะครับสำหรับตลาดหุ้นไทยเนี่ยตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ก็คงทำอะไรมากไม่ได้นะช่วงนี้ก็ได้เต็มที่ก็แค่ trading ในกรอบไปนะครับ กรอบล่างนะครับที่ประมาณ แปดสามเจ็ด นะครับ ก็คือแกลบด้านล่างเนี่ย แปดสามเจ็ด และกรอบบนเนี่ยประมาณช่วง แปดห้าศูนย์ นะตอนนี้ก็อยู่ประมาณ แปดสี่สอง นะครับ ก็ถือว่าอยู่ใกล้ๆตรงกลางๆนะครับ ก็รอจังหวะเล่นตามกรอบไปสำหรับ ตัวของฟิวเจอร์นะครับ มาที่ตัวของราคาทองคำนะครับสำหรับทองคำเนี่ยสัปดาห์นี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นจังหวะในการเข้าใหม่นะครับ key idea ของทองคำเนี่ยจังหวะที่เราให้เล่นเนี่ยหลักๆเนี่ยมันคือสัปดาห์ที่แล้วนะครับ จุดสำคัญคือเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับ จุดที่เราบอกว่าถ้ามันผ่าน เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ขึ้นมาเนี่ยมันจะจบ sideway แล้วก็เข้าสู่การขึ้นนะครับ ก็คือเบรกผ่านเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ยแถวประมาณ ส องพันสามร้อยสามสิบหก ตรงเนี้ยขึ้นมาได้ละนะครับ เราก็ใช้ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ยเป็นจุดในการ trailing stop นะครับ ถ้าเกิดมันจะขึ้นต่อเนี่ย มันไม่ควรจะถอยลงมาต่ำกว่าตรงนี้นะครับ เหมาะกับคนที่มีอยู่แล้วในสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็ let profit run ไปแถวประมาณ สองพันสี่ร้อย นะครับ ส่วนตัวของ silver เนี่ยคล้ายๆกันนะครับ ก็คือ จุดเบรกก็คือจุดเดียวกันแหละนะครับ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ที่เราให้ดูไปนะครับ ก็เห็นว่า ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ เนี่ยเบรกปุ๊บเนี่ยราคาเนี่ยพุ่งตัวขึ้นไปแรงมากนะครับ แม้ว่าวันศุกร์เนี่ยอาจจะปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ วันศุกร์นี่ขึ้นไปถึงประมาณ ยี่สิบแปดจุดเจ็ด เลยนะครับ แล้วสุดท้ายลงมาปิดแถวประมาณ ยี่สิบแปด ต้นๆนะครับ โดยรวมเราก็ใช้ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ยเป็น trailing stop ไปนะครับ ถ้าไม่ต่ำกว่าเส้นนี้เนี่ยก็โมเมนตัมโดยรวมยังเป็นบวกนะ เป้าหมายก็ ยี่สิบเก้า แล้วก็ สามสิบ นะครับ เราก็ยังชอบตัวของ Silver มากกว่าทองเหมือนเดิมนะ จะเห็นว่าการการ break out เนี่ยทำได้ค่อนข้างจะจะดีกว่านะครับ เบรกเส้น ยี่สิบ แล้วก็ขึ้นได้แรงกว่านะครับ สำหรับราคาน้ำมันดิบ NYMEX นะครับ ก็จะเห็นว่าแนวโน้มเนี่ยยังเป็น sideway down นะครับ คือตั้งแต่หลุดเส้น สองร้อย วันมาเนี่ยเราก็คอมเมนต์ไปแล้วว่า ภาพเนี่ยที่มันเป็น sideway up เนี่ยมันน่าจะจบแล้วนะครับ แต่ตอนสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันก็มีช่วงที่มันพอจะเกิดรอบ rebound ได้บ้าง ตอนที่มันมันอยู่ที่กรอบล่างนะครับ มันก็เลย rebound ขึ้นมา แต่จะเห็นว่าการ rebound เนี่ยไปชนตัว เอส เอ็ม เอ สองร้อย เสร็จปุ๊บเนี่ย ไม่ผ่านนะครับแล้วโดนขายลงมาก็ทำให้ภาพก็เป็นลักษณะของ sideway down เหมือนเดิม เดี๋ยวเข้าไปดูด้านล่างใหม่นะครับว่าถ้าเกิดมันลงไปต่ำกว่า low เดิมเนี่ยสมมุติถ้ามันลงไปต่ำกว่า low เดิมและ อาร์ เอส ไอ เนี่ย มันไม่ต่ำกว่า low เดิมเนี่ยอันนั้นถึงจะเกิด divergence แล้วค่อยลุ้นการฟื้นตัวให้มันไกลกว่านี้นะแต่ตอนนี้ก็ต้องมองภาพ sideway down มาก่อนสำหรับราคา น้ำมันดิบ NYMEX นะครับ สำหรับตัวของค่าเงินนะครับค่าเงินแรกคือค่าเงินยูโรนะครับค่าเงินยูโรก็ยังติดตัวเส้น สองร้อย วันอยู่นะครับค่าเงินยูโรเนี่ยผมมองค่อนข้างจะก้ำกึ่งนะมันขึ้นอยู่กับเราว่าจะมองจะมองกรอบไหนนะครับคือถ้าเรามองกรอบใหญ่เนี่ยมันก็ยังเป็น sideway down แบบนี้อยู่ แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยมองกรอบย่อยเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมันก็จะเป็นกรอบ กรอบ sideway up เนี่ยที่อยู่ภายใต้กรอบของ sideway down เนี่ยนะครับจะเห็นว่ากรอบย่อยเป็น sideway up นะครับกรอบบนเนี่ยเป็น sideway down นะเวลาเป็นแบบนี้อยู่เนี่ยผมก็คิดว่าเราก็รอดูไปก่อนก็ได้สำหรับตัวของค่าเงินยูโรนะครับ ส่วนค่าเงินเยนนะครับตอนนี้ก็ปรับตัว ขึ้นมานะว่าเป็นการอ่อนค่ามาแต่ผมคิดว่าคงไม่ได้อ่อนขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ เหมือนเดิมนะครับคือการอ่อนขึ้นมาในรอบนี้เนี่ยน่าจะเป็นการกด high ที่มัน มันต่ำลงละนะครับคือก่อนหน้านี้ตอนที่มัน มันพักแล้วอ่อนแต่ละรอบเนี่ยมันมีการยก high ขึ้นมานะครับแต่รอบนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะยก high ละนะครับ key สำคัญเนี่ยคือเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับคือถ้าเกิดมันเริ่มถอยกลับมาต่ำ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เมื่อไหร่เนี่ยนะครับก็จะเป็นการ confirm ว่า high เนี่ยเริ่มกดลงแล้วก็อาจจะเป็นจังหวะในการเล่น short ได้สำหรับ ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับ ส่วนค่าเงินบาทนะครับ ค่าเงินบาทก็เป็นเป็นกรอบนะครับ กรอบด้านกรอบด้านล่างก็ สามสิบหกจุดห้า นะครับ ส่วนกรอบด้านบนก็ประมาณ สามสิบเจ็ด ถึงประมาณ สามสิบเจ็ดจุดสอง สำหรับตัวค่าเงิน บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวของ sector rotation นะครับสำหรับ sector rotation กลุ่มที่เข้ามาใน leading เนี่ยก็เป็นกลุ่มของ insurance นะเพราะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย insurance นี่ก็คือโอ้เร่งตัวขึ้นได้รุนแรงมากนะครับ ก็ บี แอล เอ ก็เป็นตัวเด่นสุดในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็เลยเข้าในโซนของ leading ส่วนกลุ่มที่เป็นการพักตัวนะครับ ก็จะเป็น property นะครับ property ก็ ลงมาที่โซนของ lagging นะครับช่วงหลังจะเห็นว่ากลุ่ม property เนี่ยเราก็ไม่ค่อยเลือกหุ้นในกลุ่มเนี่ยมาให้เก็งกำไรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าโมเมนตัมก็ยังไม่ค่อยดีนะครับ กลุ่มแบงค์นะครับอาจจะเริ่มดีขึ้นนะครับ จากตอนนี้มันอยู่ lagging อยู่แต่ว่ามันมีโอกาสจะฟื้นมา improve แล้วถ้ามันไป improve ได้เนี่ยอาจจะไป leading ได้นะครับ ก็กลุ่มแบงก์ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะเริ่มพอเห็นภาพของการ ฟื้นตัวนะครับ โอเคก็มาที่หุ้นรายตัวแล้วกันนะครับสำหรับหุ้นรายตัวเนี่ย วันนี้ตัวแรกเราเริ่มด้วยตัวของ เอส ที เอ นะครับสำหรับ เอส ที เอ เนี่ยมันจะเล่นในกรอบของ เอส เอ็ม เอ สองร้อย กับ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับ เอส เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นโซนของแนวรับนะครับ ส่วน เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นโซนของแนวต้านนะครับ การลงมาของวันศุกร์เนี่ยลงมาที่ เอส เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ตัว candle ก็ถือว่าเป็นสัญญาณการกลับตัวนะครับ แล้วก็ตัว indicator ก็เหมือนจะมี divergence เหมือนกันนะครับ ก็เกิดเกิด divergence ที่แนวรับก็ถือว่าเป็นสัญญาณบวกนะครับ ก็คือ สิบหกจุดห้า ก็เป็นจุดซื้อนะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า สิบหกจุดหนึ่ง นะครับ ส่วนเป้าหมายก็แถวประมาณช่วง สิบเจ็ดจุดสาม แล้วก็ สิบเจ็ดจุดเจ็ด สำหรับตัวของ เอส ที เอ นะครับ ตัวถัดมานะครับจะเป็นตัวของ ซี บี จี นะครับคือจริงๆตอนนี้กลุ่มเครื่องดื่มเนี่ยจริงเราก็ชอบทั้งทั้งคู่แหละนะครับ โอ เอส พี ก็เล่นได้นะครับ ซี บี จี ก็เล่นได้นะครับ โอ เอส พี เราเราคุยไปปลายสัปดาห์ที่แล้วละนะครับว่าตอนนี้ pull back ลงมาก็แถว แนวรับนะครับ ส่วน ซี บี จี เนี่ย pull back ลงมาเนี่ยแถวนี้เราก็มองเป็นโซนแนวรับเหมือนกันนะครับ keyword ก็คือราคาเนี่ยมีการยก low ที่มันสูงขึ้นนะครับ ดังนั้นก็คิดว่าเป็นการย่อเพื่อขึ้นอยู่สำหรับ ซี บี จี แนวรับ หกสิบหกจุดเจ็ดห้า นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า หกสิบหก เป้าหมายคือ หกสิบแปดจุดห้า แล้วก็ เจ็ดสิบ สำหรับตัวของ ซี บี จี นะครับ ส่วนตัวที่เราจะใช้เป็นตัวแทนในการเก็งกำไรกลุ่มแบงค์เนี่ยนะครับ เราเลือกมาเป็นตัวของ เค เค พี นะครับ เมื่อกี้เราคุยไปว่าภาพ sector เนี่ยกลุ่มแบงค์เนี่ยมันมันมีโอกาสจะออกจาก lagging นะครับ หุ้นที่เราไปไล่ดูเนี่ยแล้วมีสัญญาณบวกเนี่ยก็จะเป็นตัว เค เค พี นะครับ เค เค พี ก็ form เป็น pattern นะครับ descending triangle นะครับรอบที่แล้วอาจจะเจอ false break ไปทีหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้มันย่อลงมาเนี่ยก็โชคดีว่ามันไม่ได้หลุดขนาดกรอบล่างนะแล้วตอนนี้ก็กลับมา break ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งโอกาส success มันน่าจะ น่าจะสูงขึ้นเวลาเรามองภาพเป็น descending เนี่ยนะครับเรื่องของสามเหลี่ยมเนี่ยเราเคยคุยไปแล้วว่าจุดของการ break out เนี่ยมันก็มีความสำคัญเหมือนกันนะครับ เบรกปลายกรอบกับเบรกต้นกรอบเนี่ยนะครับเบรกปลายกรอบมันก็มีโอกาสที่จะ success สูงกว่านะครับรอบที่แล้ว fail ไป เจอ fail ไปนะครับแต่รอบนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะ success ละนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เราอาจจะพอดูหนุนได้คือ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับว่าถ้ามันเบรกขึ้นมาแล้ว เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นเนี่ยก็น่าจะหนุนให้ เค เค พี เนี่ยเร่งตัวขึ้นมาได้นะครับแนวรับ ห้าสิบสองจุดห้า นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า ห้าสิบเอ็ดจุดห้า นะเป้าหมายคือ ห้าสิบสี่ แล้วก็ ห้าสิบสี่จุดเจ็ด สำหรับ เค เค พี สำหรับหุ้นนอกเซ็ตร้อยนะครับตัวแรกเป็น เอ ไอ ที นะครับสำหรับ เอ ไอ ที ก่อนหน้านี้อาจจะแย่นิดนึงเพราะว่ามันตอนนี้มันพักเนี่ยมันพักหลุดเส้นสองร้อยนะครับคือคอนเซ็ปต์ของเราเนี่ยถ้าตัวไหนพักหลุดเส้นสองร้อยเนี่ยเราจะไม่ค่อยแนะนำในการเล่นนะครับเราจะรออีกครั้งหนึ่งก็คือมันกลับมายืนเหนือเส้นสองร้อยได้ เอ ไอ ที ตอนนี้ก็กลับมายืนได้ละนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ตัดขึ้นเหนือเส้น Signal ละก็มีโอกาสที่จะเกิดโมเมนตัมเชิงบวกให้ราคาเนี่ยเร่งตัวขึ้นนะครับเป้าหมายคือ สี่จุดเจ็ด แล้วก็ สี่จุดเจ็ดแปด นะครับแนวรับ สี่จุดห้าสอง Stop Loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สี่จุดสี่สอง นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวของ Human นะครับ Human ก็คือเราก็เล่นกับเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันอีกแล้วนะครับเราก็มองว่าเส้นสองร้อยวันเนี่ยก็คงทำหน้าที่เป็นโซนของแนวรับนะครับตัวของ อาร์ เอส ไอ ก็ถือว่ามี Divergence เล็กๆเหมือนกันนะครับก็คล้ายๆกับตัว เอส ที เอ แหละนะครับก็คือแถวเส้นสองร้อยเนี่ยคือแนวรับแล้วเส้นยี่สิบเนี่ยเป็นโซนของแนวต้านนะครับแนวรับคือ สิบจุดเจ็ด Stop Loss ถ้าต่ำกว่า สิบจุดสี่ เป้าหมายคือ สิบเอ็ดจุดสาม แล้วก็ สิบเจ็ด สิบเอ็ดจุดเจ็ด อ่าเป็นตัวแนวต้านนะครับสำหรับ Human เอ่อส่วนตัวสุดท้ายนะครับก็เป็นแนวของ mean reversion บ้างนะครับเรามี breakout คือ เค เค พี ไปแล้วนะครับแล้วก็ pullback เนี่ยค่อนข้างจะหลายตัวเลยนะครับเรายังไม่มีแนว mean reversion เลยนะครับตัวที่ผมคิดว่ามีโอกาสจะเล่นเป็นแนว mean reversion คือ Workpoint นะครับก็ถอยภาพมาดูก่อนแล้วกันนะคือ Workpoint ผมไม่ได้ไม่ได้หยิบมาคุยนานมากเพราะว่าก่อนหน้านี้กราฟมันก็ก็ไม่ค่อยดีหรอกนะครับเพราะว่ามันก็หลุดโลมาต่อเนื่องตั้งแต่ปลาย อ่าปลายเดือนที่แล้วละนะครับหลุดโลนะครับแล้วก็ต้นเดือนนี้ก็มีจังหวะที่แบบหลุดโลลงมานะครับคือเวลาเราเห็นหุ้นหลุดโลเนี่ยเอ่อเวลามีคำถามเข้ามาในหุ้นหลุดโลเนี่ยเราจะบอกว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเล่นนะครับคือคีย์สำคัญคือเวลาหุ้นหลุดโลเนี่ยจังหวะที่เราจะเริ่มเล่นเนี่ยเราก็จะต้องรอให้มันมีการเกิด bullish divergence ก่อนนะครับสมมุติตัวของ Workpoint เนี่ยมันเริ่มหลุดโลคือตั้งแต่แถวนี้นะครับเวลามันเริ่มหลุดโลคือแถวนี้เนี่ยตั้งแต่ตรงนั้นลงมาเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเนี่ย ทำ low นะครับ indicator ก็ทำ low อย่างเงี้ยนะครับมันก็เล่นไม่ได้มาหลายเดือนเนี่ยราคาก็ทำ low นะครับ indicator ก็ทำ low อ่ะโอเค แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยโอเคยังทำ low อยู่ แต่ indicator เนี่ยยก low แล้วนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยพอสามารถเก็งกำไรการเกิด technical rebound ได้ละสำหรับตัวของ Workpoint นะครับ แนวรับคือ แปดจุดหก นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า แปดจุดสี่ห้า นะครับ เป้าหมายคือ แปดจุดเก้า และ เก้าจุดหนึ่ง นะครับ ก็อาจจะใช้เวลาเล่าตรงนี้เยอะนิดนึง เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยก็มันก็มีหุ้นเนี่ยหุ้นเล็กๆที่แบบหลุด low มานะครับ แล้วเวลาเราพูดว่าเรายังไม่ค่อยแนะนำซื้อเนี่ยนะครับ ก็อยากให้รู้ว่าเวลาเรารอเนี่ยเราพยายามรออะไรนะครับ ก็คือเรารอพวกการเกิด bullish divergence นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวถัดมาเราก็มาที่ตัวของคำถามนะครับ โอเคสำหรับคำถามตัวแรกนะครับ เป็นตัวของ เอ็ม ซี นะ เป็นหุ้นที่เราแนะนำไปในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็ยังโดนยังโดนขายต่อนะครับ การว่าโดนขายเนี่ยหลุดเส้น up trend ลงมานะครับ ก็อาจจะต้องระวังมากขึ้นแล้วล่ะนะครับ เพราะว่ามันโดนขายหลุดเส้น up trend ลงมา ก็แปลว่าแนวโน้มเนี่ยอาจจะเสียได้นะครับ ถ้ามันแนวโน้มมันเสียจริงๆเนี่ย สมมุติวันนี้มันไม่สามารถรีบกลับไปยืนได้เนี่ย ก็ต้องยอม stop loss ทิ้งไปก่อนสำหรับตัวของ เอ็ม ซี นะครับ ก็คือ Mac Group มันมันเริ่มหลุดเส้น up trend นะครับ ตอนที่เราแนะนำเนี่ย มันเราคิดว่าโอเคอาจจะพอลุ้นยืนลุ้นยืนได้ เพราะถ้าเกิดมันยืนได้จริงเนี่ยโห risk reward มันสูงมากนะแต่ตอนนี้มันเริ่มหลุดก็อาจจะต้องเริ่มระวังมากขึ้นสำหรับตัวของ Mac Group นะครับ ถัดมาเป็นตัวของกันกุลนะครับ กันกุลก็เป็นหุ้นที่เรายังไม่ได้แนะนำไปไปนานเหมือนกันนะครับเอ่อตอนนี้ถามว่าแนวทางในการเล่นเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวของกันกุลเนี่ยสำหรับตัวกันกุลเนี่ยจุดสำคัญนะครับที่ผมคิดว่ามันจะทำให้เราสามารถกลับมาเล่นกันกุลได้ครั้งหนึ่งคือเส้นของ downtrend line นะครับ จะเห็นว่าเส้น downtrend เนี่ยกดมาตั้งแต่กุมภานะครับ เราก็ต้องรอเบรกเส้น downtrend ก่อน ถ้าเกิดเบรกเส้น downtrend ประมาณ สองจุดหกหก ได้เนี่ยเราถึงจะมองภาพของการฟื้นตัวนะครับ การเล่นคือถ้าเบรก สองจุดหกหก ซื้อนะครับ เป้าหมายคือ สองจุดแปด แล้วก็ stop loss เนี่ยจะเป็นจะเป็น low ล่าสุดก่อนที่เบรกนะครับ ตอนนี้มันก็ประมาณ สองจุดห้าแปด แถวนี้สำหรับตัวของกันกุลนะครับ ถ้ามีอยู่ก็ก็ถือต่อไปก่อนนะคือผมคิดว่าตอนนี้น่าจะค่อยๆสะสมกำลังแล้วก็รอที่จะเบรกนะครับ ส่วน เอ็น วาย ที นะครับ ตอนนี้หลุดเส้น สองร้อย วันมาก็ยังไม่น่ารับนะครับ แต่ก็โอเคว่ามันมันยังมีพอจะมี divergence ให้พอลุ้นนะครับ แต่เวลามี divergence เนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเราเห็นปุ๊บซื้อได้เลยนะครับ มันต้องรอ confirm นะครับ อย่าง เอ็น วาย ที มันหลุดเส้น สองร้อย คือ ถ้าเกิดเราจะดูการ confirm divergence คือการกลับมายืนเหนือเส้น สองร้อย แล้วค่อยซื้อ แล้วก็ใช้ low ล่าสุดเนี่ยเป็น stop loss ไปสำหรับตัวของ เอ็น วาย ที นะครับ ส่วน โอ เอส พี เล่นได้แล้วนะครับ ตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วละนะครับที่เราเลือกมาเป็นหุ้นแนะนำนะครับ ส่วนตัวของ iTel นะครับ iTel ที่ฟื้นขึ้นมาเนี่ยนะครับเอ่อ iTel ที่ฟื้นขึ้นมาเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ bullish นะครับ เพราะว่าภาพโดยรวมเนี่ยมันก็ถือเป็น sideway มากกว่า แล้วตอนนี้มันเป็นใกล้ๆกรอบบนละ ผมเลยคิดว่า iTel ก็ยัง ไม่ได้มีจุดซื้อที่น่าสนใจนะครับ ส่วนตัวของ เอ โอ ที นะครับสำหรับ เอ โอ ที ก็ยังยังคงมองแนวต้านเนี่ยแถวเดิมไปก่อนนะครับสำหรับ เอ โอ ที ก็แถวประมาณ หกสิบเจ็ดเนี่ย หกสิบเจ็ดจุดห้า เนี่ยนะครับก็ยังมองเป็นแนวต้านไปก่อน เพราะว่าแนวโน้มตอนนี้เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นตัวของ sideway นะครับ เอ โอ ที ก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ผมก็ เฝ้าดูอยู่เหมือนกันว่ามันเป็นหุ้นตัวใหญ่นะครับคือตอนนี้ SET Index มันเป็น sideway ถูกไหมครับผมก็พยายามไปดูหุ้นพวกแบบหุ้นใหญ่ๆเนี่ยว่าถ้ามันจะหลุด sideway เนี่ยอย่างน้อยหุ้นตัวใหญ่มันต้องมีการ breakout ก่อน แต่ตอนนี้ เอ โอ ที ก็ยังยังไม่ได้มีการ breakout ขึ้นไปนะครับแนวต้านก็เลยยังให้ไว้ที่แถวประมาณโซน high เดิมไปก่อนนะครับ โอเคถัดมาเป็นตัวของ คอม เซเว่น นะ คอม เซเว่น ช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยจะแนะนำให้เล่นเท่าไหร่นะเพราะว่าผมก็มองภาพไม่ออกมากนะคือผมก็มองมองเต็มที่ของ คอม เซเว่น เนี่ยผมก็ยังมองแค่มองแค่ sideway ไปก่อนมากกว่านะครับ สิบเก้า ปลายปลายเนี่ย สิบเก้าจุดเจ็ด ถึง ยี่สิบ เนี่ยก็อาจจะมองเป็นโซนแนวต้านนะครับ สิบเก้า ถึงประมาณช่วง สิบแปดจุดหก เนี่ยก็ถือเป็นโซนของแนวรับสำหรับ คอม เซเว่น นะครับ ถัดมาเป็นตัวของ เอ เอ ไอ นะครับ เอ เอ ไอ มันเป็นมันเป็น sideway up แหละ แต่ว่าตรงนี้มันก็คงคงเล่นตามไม่ได้นะครับ เพราะว่า เอ เอ ไอ เนี่ย มันมัน sideway up แต่ว่าการขึ้นเนี่ย มันก็จะเป็นการขึ้นแบบ ขึ้นแบบทำทำ channel นะครับ มันเป็นการขึ้นแบบทำ channel เราจะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นมันเป็นกรอบบนนะครับ จะเห็นว่าถึงแม้มันเป็น sideway up เนี่ยแต่ถ้าเราไปซื้อตรงกรอบบนเนี่ยเราก็อาจจะไปโดนโดนขายได้เหมือนกัน แล้วตรงนี้ก็อาจจะเริ่มมีพวกของ divergence เป็นตัวเตือนเหมือนกันนะครับ ก็เลยไม่แนะนำในการซื้อที่กรอบบนนะครับ เอ ไอ ก็คือต้องต้องรอจังหวะ pullback แหละนะครับ ถึงจะ เล่นได้นะครับ ถัดมาเป็นตัวของ ซี พี ออล นะครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นหุ้นที่หุ้นที่โดดเด่นที่สุดของของวันนี้แหละนะครับ เพราะว่า งบก็ออกมาดีกว่าคาดมากนะครับ แต่จริงทางเทคนิคเนี่ยมันก็มีสัญญาณบ่งชี้อยู่แล้วว่า ซี พี ออล เนี่ยกราฟมันค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับ ที่วันหนึ่งเนี่ยที่เราเล่าให้ฟังไปในกลุ่ม commerce เนี่ยที่เราบอกว่าหุ้นที่ผมชอบที่สุดในกลุ่ม commerce เนี่ยคือตัวของ ซี พี ออล นะครับ คือบางครั้งราคาเนี่ยมันก็มันก็สะท้อนอะไรออกมาก่อนนะครับ อย่าง ซี พี ออล เนี่ยที่เราบอกว่ามันมันแข็งแกร่งสุดเพราะว่ามันเป็นหุ้นที่ ลุ้น breakout เส้น สองร้อย วันนะครับ แล้วมันก็เบรกตั้งแต่วันที่สองละนะครับ แล้วตอนนี้ก็วันศุกร์เนี่ยก็ยังยังขึ้นต่อ แล้วก็มีการ ยืนเส้น สองร้อย ได้นะครับ ดังนั้นก็วันนี้ก็คงคงเปิดกระโดดขึ้นไปแหละนะครับ แนวต้านอยู่ตรงไหนจริงผมทำได้แค่ประเมินแบบประเมินแบบคร่าวๆนะครับ แต่ว่า ซี พี ออล เนี่ยผมผมให้ให้โซนแนวต้านก่อนแล้วกันนะครับสำหรับโซนโซนแนวต้านเนี่ยถ้าเราไปดูด้านบนเนี่ยมันก็จะเห็นประมาณช่วงใกล้ๆตรง หกสิบสองเนี่ยนะครับหรือว่า หกสิบสองจุดสองห้า เนี่ยนะครับที่มันเป็นมันเป็นแกลบเนี่ย ยังไม่ได้ปิดอยู่นะครับแถวนั้นเนี่ยอาจจะเป็นโซนของแนวต้านของตัว ซี พี ออล นะครับแต่ถ้าเปิดไปใกล้ๆด้านบนเนี่ยแล้วเราไม่ได้ซื้อแถวเส้นสองร้อยเนี่ยผมว่าเล่นตามยากเหมือนกันสำหรับตัวของ ซี พี ออล นะครับ ส่วนตัวของแบมนะครับแบมหลุดเส้น สองร้อย มาตอนนี้ยังเล่นไม่ได้นะครับ อย่างน้อยต้องกลับไปยืนเส้น สองร้อย วันก่อนแหละนะครับ ถึงจะเริ่มเล่นได้สำหรับตัวของแบมนะครับ ส่วนบาบาแปดสิบเราคุยไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวของ ไบดูแปดสิบบ้างนะครับ ว่ากราฟมันเป็นยังไง จริงจริงบาบาก็เล่นได้นะตัวไบดูแปดสิบเนี่ยผมว่ากราฟก็เล่นได้เหมือนกัน เพราะว่ามันก็เป็น มันก็เป็น sideway แล้วก็กำลังจะเบรกตัวเส้น สองร้อย นะครับแนวรับก็แถวประมาณโซนนี้นะครับประมาณ ห้าจุดสอง ส่วน stop loss ก็แถว ห้า บาทแหละนะครับ ส่วนเป้าหมายเนี่ยผมว่าก็ risk reward ก็ประมาณสักสองเท่าแล้วกันนะครับ ก็แถวประมาณช่วง แถวประมาณใกล้ๆตรง ห้าจุดเจ็ด แถวนี้นะครับหรือประมาณใกล้ๆแถว หก บาทสำหรับตัวของ ไบดูแปดสิบนะครับ ส่วน วาย จี จี นะครับ วาย จี จี ก็เริ่มยืนได้ดีขึ้นนะครับ แต่ว่า ภาพขาขึ้นเนี่ยมันก็จะเสียไปนิดนึง เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยที่เราจะคุยเรื่อง วาย จี จี เยอะๆเนี่ยคือเราเราชอบ Golden Cross นะครับที่มันมีเส้น ยี่สิบเนี่ยตัดเส้น สองร้อย ขึ้นมา แต่ตอนนี้เนี่ย มันไอ้ Golden Cross มันหายไปนะมันมันกลายว่ามันตัดลงมาแทนก็เลยให้น้ำหนักเป็น sideway ไปก่อนสำหรับ วาย จี จี นะ หกจุดแปด ก็แนวรับนะครับ เจ็ดจุดสี่ ถึง เจ็ดจุดหกห้า เนี่ยก็จะเป็นตัวของแนวต้านนะครับสำหรับ วาย จี จี ถัดมาเป็น เอส ซี จี พี นะครับสำหรับ เอส ซี จี พี ตอนนี้ภาพเริ่ม เริ่มแย่ไปนิดนึงนะครับ คือก่อนหน้านี้เราก็ยังยังคาดหวัง sideway up อยู่นะครับ แต่ตอนนี้มันเริ่มหลุดเส้น ยี่สิบ วันลงมาเนี่ยก็อาจจะต้องเห็นการ sideway ของ เอส ซี จี พี เนี่ยที่มันนานขึ้นนะครับ ก็มองแนวรับถัดไปแถวประมาณ สามสิบ นะครับ สามสิบเจ็ด ยัง ยังต้องคงต้องใช้เวลาแหละนะครับ คือตอนนี้มัน sideway up มันเสียมา sideway ก็ต้องรอให้มันทำฐาน sideway ใหม่ก่อนสำหรับตัว เอส ซี จี พี นะครับ ส่วนซิงเกอร์ผมว่ามันก็ยังไม่ได้ขนาดจะน่ารับนะครับ เพราะว่ารอบล่าสุดเนี่ยเราเราไปเจอ false break ตรงนี้นะครับ เวลาเราเจอ false break ไปเนี่ยเราก็ต้องเราก็ต้องอาศัยเวลาให้มันทำให้มันทำฐานใหม่ก่อนนะครับ ซึ่งฐานใหม่ผมว่าก็ ยังไม่เสร็จนะครับสำหรับตัวของซิงเกอร์ก็อาจจะต้อง อรอไปก่อนนะครับ ส่วน เอส ซี จี พี เนี่ยคนที่ซื้อมาเนี่ยจริงเราแนะนำไป เอส ซี จี พี ถึงแถวเส้น ยี่สิบ วันตรงนี้นะครับตอนนี้ลงมาแถว สามสิบเอ็ด เนี่ยผมว่าถือต่ออีกหน่อยแล้วกันนะครับถ้าหลุด สามสิบจุดสองห้า อย่างเงี้ยก็ stop loss ทิ้งนะครับ ส่วน บี อาร์ อาร์ นะครับ บี อาร์ ผมว่า มันก็ดูเหมือนจะพอพอเล่น ได้นะครับ มันก็ เราก็พอเห็นว่าโอเคก็อาจจะเริ่มมี low ที่มันยกสูงขึ้นมาหน่อยนะครับเดี๋ยวดู risk reward นิดนึงแล้วกันว่ามันพอไหวไหมสมมุติ เราจะรับสัก สี่จุดเจ็ด นะครับ สมมุติเรารับสัก สี่จุดเจ็ด ว่า low มันยกขึ้นเนี่ยรับ สี่จุดเจ็ด ก็วาง stop ประมาณ สี่จุดห้า นะครับ ก็ตีกลมๆว่า ศูนย์จุดสอง คือ stop นะครับ ส่วนแนวต้านเนี่ยประมาณ สี่จุดเก้าหก ถึงประมาณ ห้า บาท ก็ก็ถือว่า reward มากกว่านิดนึงนะครับ ก็พอเล่นได้สำหรับตัวของ บี อาร์ อาร์ นะครับ มาดู Brook ดีกว่านะครับถามว่า break downtrend แล้วหรือยังนะครับก็ถือว่าถือว่า break break แล้วนะสำหรับตัวของ Brook เนี่ยถ้าเราตีเส้น downtrend ลงมาเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าเบรกตอนสัปดาห์ที่แล้วนะครับราคาที่เราแนะนำซื้อก็แถวประมาณช่วงนี้แหละนะครับตอนนี้มันถอยมาใกล้ๆเส้นสองร้อยนะถ้ามีอยู่ก็ก็ถือต่อนะครับสำหรับตัวของ Brook เป้าหมายก็แถวประมาณช่วง ศูนย์จุดหก อะไรแถวนี้สำหรับ Brook นะครับผม คงยังไม่ได้มองขนาด high เดิมนะเพราะว่าตัว Bitcoin มันก็ยังยังอยู่ในช่วงของ sideway อยู่นะครับ ตัวถัดมาเป็น บี ดี เอ็ม เอส นะแบบ บี ดี เอ็ม เอส ตรงนี้ผมผมคิดว่ามันมันขึ้นมา แบบ risk reward ไม่ค่อยได้ละ บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยเราจะเราจะชอบมากๆตอนที่มันมันอยู่แถวเส้นสองร้อยหรือแถวเส้น up trend แถวเส้นเนี้ยนะแถวประมาณยี่สิบแปดตอนนั้นเราชอบนะแต่ตอนนี้มันประมาณยี่สิบเก้าละเราอาจจะกลางๆมากขึ้นคือเราคิดว่ามันมีโอกาสจะขึ้นมาแถวสามสิบละแต่ว่ามันก็ขึ้นมาบาทนึงละ upside อีกบาทหนึ่งเงี้ย risk reward มันก็เลยไม่ค่อยได้เท่าไหร่สำหรับ บี ดี เอ็ม เอส นะครับก็ทำได้แค่รอจังหวะย่อแหละถึงจะเริ่มเก็งกำไรได้นะครับ โอเคถัดมาเป็น บี ที จี นะ บี ที จี ผมว่าเล่นได้นะครับคือ บี ที จี เนี่ยมันเพิ่งจะ เพิ่งจะเกิด Golden Cross ขึ้นมานะครับดังนั้น เอ่อเกิด Golden Cross ขึ้นมาแล้วราคาย่อเนี่ยปกติเวลาเราเห็น Golden Cross แล้วราคาย่อเนี่ยเราจะคิดว่าเป็นการย่อเพื่อเพื่อขึ้นนะครับดังนั้นโซนแนวรับก็ประมาณยี่สิบสามต้นๆแถวนี้นะครับส่วนแนวต้านก็ ยี่สิบสี่จุดสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้า นะครับ stop loss ก็วางไว้แถวประมาณ ยี่สิบสองจุดแปด ก็ได้สำหรับตัวของ บี ที จี นะครับเดี๋ยวขออีกสองตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับ เป็นโรจนะนะครับโรจนะตอนนี้อาจจะมองมอง sideway ไปก่อนนะครับตอนนี้กลุ่มนิคมเนี่ยที่ผมชอบมากสุดผมชอบ บี เอช เอ นะครับก็คือตอนนี้มันเบรกเส้นสองร้อยมาตอนนี้มันก็ pull back มาเส้นสองร้อยแล้วยืนได้นะเราคิดว่ามันเป็นการย่อเพื่อขึ้นนะครับ ส่วนตัวของ K-Bank เนี่ยตัวนี้เราก็แนะนำตอนเบรกเส้นสองร้อยนะตอนนี้มันก็มันก็ขึ้นมาเริ่มใกล้แนวต้านนะครับดังนั้นตัวของ K-Bank เนี่ยใกล้หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หนึ่งร้อยสามสิบหกเนี่ยอันนี้อาจจะมองเป็นโซนในการแบ่ง take profit มากกว่านะถ้าไม่มีเนี่ยห่างเส้นสองร้อยเยอะละซื้อตามก็ไม่ค่อยได้เปรียบสำหรับ K-Bank นะครับสำหรับมุมมองเทคนิคนะวันนี้ก็น่าจะจบประมาณเท่า นี้นะครับเดี๋ยวก็รอพบกับ นักวิเคราะห์พื้นฐานต่อได้นะครับก็น่าจะจุใจนะครับงบออกค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมก็ลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจ yuanta ที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจ yuanta ที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ